ผมจะทำทุกวิถีทางเพื่อให้แมนเชสเตอร์กลับมายิ่งใหญ่อีกครั้งหนึ่งครับ และนี่แหละครับคือบทสัมภาษณ์ของรูเบนอโมริมกุนซือคนใหม่ของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับที่มีการเปิดตัวอย่างเป็นทางการเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมานะครับบทสัมภาษณ์เต็มๆจะมีอะไรกันบ้างไปดูเลยครับ เมื่อค่ำคืนที่ผ่านมานะครับก็มีการถ่ายรูปอย่างเป็นทางการที่สนามโอลด์แทฟฟอร์ดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับทางรูเบนอโมริมครับเมื่อวานนี้ก็ชูเสื้อแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับแล้วก็ปักชื่อด้านหลังอโมริมนะครับแล้วก็มีการเปิดบทสัมภาษณ์ของรูเบนอโมริมด้วยครับโดยรูเบนอโมริมนะครับก็บอกว่าอย่างแรกเลยนะครับผมรู้สึกถึง connection ร่วมกับสโมสรและผู้คนในสโมสรนั่นคือสิ่งสำคัญมากสำหรับผมอย่างที่2ประวัติศาสตร์ของสโมสรแห่งนี้ผมคิดว่าทุกอย่างต่างกระหายในความสำเร็จและผมรู้สึกว่านี่คือที่ที่ผมต้องการอยู่ด้วยเช่นกันเพราะผมสามารถเป็นส่วนหนึ่งของสิ่งที่พิเศษได้นั่นคือสิ่งที่ผมชอบมากๆเราต้องการทำบางสิ่งที่พิเศษในสโมสรที่พิเศษแห่งนี้ ตอนที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดคุยกับผมโอมาเบราดาบอกผมเกี่ยวกับแผนงานของเขาผมตื่นเต้นตามไปด้วย มันเป็นเกียรติอย่างแท้จริงเพราะผมคือตัวเลือกแรกในการเริ่มต้นเส้นทางนั้นดังนั้นจึงเป็นความรับผิดชอบที่ยิ่งใหญ่ผมรู้สึกเป็นเกียรติและตื่นเต้นที่ได้เป็นส่วนหนึ่งของแผนงานนี้ก็เป็นการพูดถึงนะครับเหตุผลที่มาคุมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดสำหรับทางรูเบนอาโมริมนะครับ และนอกจากนี้นะครับรูเบนอโมริมนะครับก็พูดถึงโอกาสในการพาแมนยูกลับสู่ความยิ่งใหญ่อีกครั้งหนึ่งครับโดยรูเบนอโมริมก็บอกนะครับว่าผมรู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่งที่ได้มาอยู่ที่นี่เพราะผมรู้ว่าสโมสรแห่งนี้ยิ่งใหญ่เพียงใดและผมก็เชื่อจริงๆว่าเราจะประสบความสำเร็จผมจะทำทุกอย่างเพื่อทีมผมจะปกป้องนักเตะของผมหากจำเป็นต้องทำในทุกเวลาและปกป้องจากทุกคนนั่นคือประเด็นหลักสำหรับผมผมจะพยายามทำทุกอย่างเพื่อนำพาสโมสรแห่งนี้กลับมาอยู่ในจุดที่มันควรจะเป็นไปเราคือแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเราไม่ได้แชมป์พรีเมียร์ลีกมานานแต่หากคุณถามว่าทีมไหนเป็นทีมที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในอังกฤษผมจะตอบว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดคือทีมที่ใหญ่ที่สุดในอังกฤษ นี่คือส่วนหนึ่งของประวัติศาสตร์ไม่ใช่ตอนนี้เราไม่จำเป็นต้องพูดถึงเรื่องนั้นและพยายามคว้าแชมป์ให้ได้อีกครั้งหนึ่ง และนี่แหละครับคือบทสัมภาษณ์ของรูเบนอโมริมนะครับมีการพูดถึงเหตุผลที่คุมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับและมีการพูดถึงนะครับแผนงานในอนาคตแล้วก็ความตั้งใจของเขานะครับว่าจะพาแมนยูกลับมาสู่ความยิ่งใหญ่อีกครั้งหนึ่งให้จงได้นะครับก็ถือว่าเป็นบทสัมภาษณ์ที่รู้สึกว่าโอเคมีการผมชอบนะบทสัมภาษณ์ของรูเบนอโมริมที่บอกว่า เขาจะพยายามทำทุกอย่าง แล้วก็จะปกป้องนักเตะของผมหากมีความจำเป็น แล้วก็ปกป้องนักเตะจากทุกคน และก็จะพยายามทำทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อให้แมนยูกลับมาอยู่ในจุดที่ควรจะเป็นไปนะครับ ซึ่งการพูดบทสัมภาษณ์แบบนี้นี่แหละครับแชมป์พรีเมียร์ลีกคืองานสำคัญเลยครับของรูเบนอโมริมครับก็ต้องมารอดูนะครับว่าการเข้ามาของรูเบนอโมริมนะครับจะพาแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนี่กลับออกจาก ภวังค์ได้หรือเปล่านะครับเพราะว่าตอนนี้แมนยูไนเต็ดหลังจากหมดยุคของเซอร์อเล็กซ์ เฟอร์กูสันไม่ได้แชมป์พรีเมียร์ลีกมาตอนนี้นี่10 ปีแล้วนะครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับก็ต้องรอดูแล้วครับถ้วยที่รอคอยเหลือเกินนะครับอย่างถ้วยพรีเมียร์ลีกถ้วยยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกครับที่แมนยูนี่ดูเหมือนว่าในเวลานี้มันจะห่างไกลเหลือเกินนะครับการมาของรูเบนอโมริมนะครับจะทำให้แมนยูกลับมาสู่ความยิ่งใหญ่ได้หรือเปล่าต้องมาตามลุ้นกันนะครับแต่ถามว่า ถ้าดูจากโหงวเฮ้งนี่ครับดูจากความเท่ดูจากรัศมีต่างๆครับโอ้โหผมว่า รูเบนอโมริมดูดีมากนะดูดีมากนะครับแล้วก็ดูเป็นกุนซือวัยรุ่นดูเป็นกุนซือในยุครุ่นราวคราวเดียวกับเป๊ปกับมิเกลเตต้าเป็นกุนซือยุคใหม่ และถ้าเกิดเราย้อนกลับไปดูสถิติในการคุมทีมอย่างสปอร์ติ้งลิสบอนนะครับก็ถือว่าสุดยอดนะ4 ปีพาสปอร์ติ้งลิสบอนคว้าแชมป์ลีกไป2 ครั้งพาสปอร์ติ้งลิสบอนนะครับคืนสู่ความยิ่งใหญ่อีกครั้งหนึ่งครับในรอบ 20 ปีนะครับก็ถือว่าสปอร์ติ้งลิสบอนก็ประสบความสำเร็จ เช่นเดียวกันครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก็อยู่เหมือนกับสถานการณ์เดียวของสปอร์ติ้งลิสบอนเลยครับก่อนที่รูเบนอโมริมจะมานะครับแล้วพอรูเบนอโมริมมาปั๊บก็ทำให้สปอร์ติ้งลิสบอนกลับคืนสู่ความเป็นเบอร์หนึ่งของบอลโปรตุเกสได้ฉันใดฉันนั้นครับแฟนแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในเวลานี้ก็รอคอยเหลือเกินนะครับที่อยากจะเห็นรูเบนอโมริมพาแมนยูกลับขึ้นไปเป็นเบอร์หนึ่งของอังกฤษอีกครั้งหนึ่งเลยครับก็น่าสนใจมากๆสำหรับดีลนี้นะครับและเพื่อนๆเลยครับ ที่กำลังชมคลิปนี้อยู่ครับดูจาก โหงวเฮ้งดูจากลักษณะดูจากแนวทางการคุมทีมที่สปอร์ติ้งลิสบอนดูจากประวัติต่างๆซึ่งทุกคนก็น่าจะทราบกันไปหมดแล้วนะครับคิดว่ารูเบนอโมริมจะประสบความสำเร็จหรือเปล่านะครับกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับคิดเห็นอย่างไรกันบ้างคอมเมนต์ส่งหัวใจเข้ามาพูดคุยได้เลยนะครับสุดท้ายฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กดติดตามครับทุกช่องทางของช่องโฟนตุงไว้ด้วยนะครับแล้วใครนะครับอยากจะหาน้ำมันเพื่อสุขภาพมารับประทานนะครับขอแนะนำนี่ครับน้ำมันเพื่อสุขภาพอย่างเอเมอรัลครับรวมสิ่งดีๆไว้ในขวดเดียวกันนะครับนำมารับประทานครับไม่ผิดหวังอย่างแน่นอนก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับ